ภาพยนตร์เรื่องนี้พี่เป็นคนดูแลการผลิต นะครับอันนี้ผู้กำกับคนนี้
อ่า
อันนี้พระเอกอันนี้ร่วมด้วยหมดเลย
ใครเป็นนางเอก
นี่
ใครเอวนะ
อ่าต้องการครั้งนี้ครั้งเดียวนะคะ
นางเอก
ทุกอย่างฟินแล้ววันนี้
อ่าฮะ เป็นไงบ้างคะกับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับพี่พศ
อ๋อก็สนุกฮะตามตามสไตล์ของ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 หนังซึ่งก็บอกแล้วว่าอ้ายต้าว เอวหวาน นะก็ก็วางแผนทำมากันตั้งประมาณปีปีช่วงกลางปีที่แล้วเราก็เริ่มถ่ายทำมาเรื่อยๆแล้วพอดีเป็นจังหวะที่ เราอยากพูดถึงหางเครื่องเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรแดนเซอร์
เอ่อวงหมอลำระเบียบวาทะศิลป์
แดนเซอร์ของวงระเบียบวาทะศิลป์เราก็เลยเอามาทำเป็นหนังสนุกสนานใครที่เป็นแฟนเอ่อระเบียบวาทะศิลป์ก็ไปดูกันใครที่ไม่ใช่แฟนก็ไปดูได้เพราะหนังเรื่องนี้จะ speech อีสานกันทั้งเรื่อง
อ่าฮะเรื่องนี้ต้องเมาเอวขนาดไหนแค่ชื่อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ก็ ก็ดูนักแสดงเขาเอวหวานทุกวันนะ
อ่าฮะ
ก็ ก็ต้องก็ต้อง
เป็นเมื่อวันออก
ไปอุดหนุนกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือ
อ่า
เป็นหนังอีกสไตล์หนึ่งซึ่งตอนนี้มันจะมีแต่หนังผีอ่ะเรามาดูหนังไทย
วันเนี้ย
ไทยเขาเรียกไทยหมอลำบ้างอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนบรรยากาศนะครับครับผม
เอาผู้กำกับเป็นไงบ้างคะสำหรับเรื่องนี้เอง
ครับพูดกับ
เข้ามาใครสองคนเหรอ
ครับ
เป็นไงบ้างการทำงานในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
จริงๆ บรรยากาศกองถ่ายก็สนุกสนานนะครับ
เซตเอ
เพราะว่า พี่ๆนักแสดงน้องๆนักแสดงก็คือแบบ เหมือนเข้ากันได้ง่าย เพราะว่าเหมือนเป็นคนอีสานด้วยกันหลาย ๆ คนนะครับ
อ่าฮะจะมีความสนุกสนานขนาดไหน
จริงๆก็ ถามว่าสนุกแบบ
ก็สนุกเต็มร้อยอะครับ
โป่งๆสนุก ใช่ครับ เหมือนเอวน้องๆครับ ที่กำลังสะบัดอยู่ครับ
อ่าอย่างเต้าหยองเอง เป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เอง
ก็เรื่องนี้ผมก็มันมันเป็นชีวิตแบบ เหมือนชีวิตผมเลยแล้วพี่ว่าก็เลยยกมาอะไรอย่างเงี้ยครับแต่อาจจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะประมาณห้าสิบห้าสิบครับแต่เราจะเน้นความแบบสนุกสนานมากกว่า
แต่งหน้าแรงเลย
แต่แล้วว่าเป็นไงบ้างคะกับเล่นกับนักแสดงท่านอื่น
ต้องยกเลย
ต้องยังไง
คือเหมือนเหมือนไม่ได้เหมือนไม่ได้ถ่ายอยู่หน้ากล้องอะครับเหมือนเล่นกันเองเพราะว่า feel เหมือนพี่กับน้องเล่นกันหยอกกันอะไรอย่างเงี้ยครับบรรยากาศกองถ่ายก็ ก็เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลย
อ่าฮะดุไหมฮะผู้กำกับกับพี่โพสเองอะไรเองเงี้ยดุบ้างไหมฮะ
คือตั้งแต่ถ่ายมายังไม่เคยเห็นพี่โฟร์ทยิ้มหน้ากล้องกำกับเลย มีแต่พี่โฟร์ท
เอา เห็นไหมนะเดี๋ยวโดนแล้ว
เป็นบางเป็นบางฉาก
ผมพูด
โอเล่นโอเล่นโอเล่นครับ
อ่าฮะ
พี่โฟร์ทก็แวะไปครับ
อ่า feel comedy มันเป็นยังไงบ้างใน part ของใน part นี้เอง มีไหมของเราตัวเราเอง
ก็ก็มีบ้างครับแต่ส่วนมากผมจะ
มันก็เบี้ยวกัน
เล่นกับ น้องแบบอาจจะมาเศร้าบ้างสนุกบ้างตลกบ้างอะไร
มีดราม่า
เข้าขากันขนาดไหน ตัวเล็กเข้าขากันขนาดไหนคะกับพี่ต้าหยอง
รู้ว่าวันนี้งาน
เอาเก้าอี้ไหมครับ
โอ้ยโออีโดมาเต็ม
ตรงนั้นเลยตรงนั้น อุ้มเหรออุ้มเหรอ
ตัวเล็กเป็นใคร
เป็นไงบ้างคะเล่นเป็นใครคะ อ่า เป็นไงบ้างคะ
อย่าถามเยอะหนัก
อ่าได้
ไม่น้องน้องเขาเป็นใครอ่ะตัวจริงอ่ะ เป็นหลาน
เป็นหลานใครหนูเป็นหลานใคร
ครับ
หมายตอบใหม่เออเป็นหลานใคร
หลานพี่เท่งเถิดเทิงเหรอ ไม่ใช่หรือเปล่าพี่เท่ง
ใช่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  ขา เป็นนางเอกในเรื่องก็ต้องบอกว่าเป็นซีนที่พี่จูดี้มาเดี่ยวมะม่วงสามสาวเนี่ยคือไปทุกที่พี่โต๊ดอีกคนนึงนะสามสาวไปทุกที่ทุกที่ที่มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญในเรื่องจะเห็นมากก็บอกเลยว่าการถ่ายทำเนี่ยสนุกมากมาเดี่ยวอยู่ไหนไอ้มะม่วง เราสามคนพูดกันนะกระเทยในเรื่องแล้วบอกว่า ไม่อยากให้หนังเรื่องนี้จบเลย
ใช่
เพราะอะไรลูกใกล้ๆทำไม เพราะอะไร
เพราะด้วยความที่แบบทุกคนอยู่กันแบบครอบครัวจริงๆ
ใช่เอาเรื่องจริงแบบไม่โกหก
อย่าหยิก
เอาเดี๋ยวไม่โกหกเลยทำไมถึงไม่อยากให้เรื่องกองนี้
ไม่จริงๆ คือคิดถึงคือกองเนี้ยมันอบอุ่นมากไม่ว่าจะเป็นทีมงานผู้กำกับเองที่ปล่อยให้เราเล่นตามอิสระ
ใช่ ถูกต้อง
ใช่จนคือผู้กำกับปล่อยให้เราเล่นจนแบบ เออมึงคัดเองเลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ยด้วยความกระเทยมาอยู่ด้วยกันมันจะ
ถูกต้องสำคัญที่สุดกว่านั้นคือความลงตัวเนี่ยผู้ชายเนี่ยหล่อทั้งเรื่อง
ใช่
แล้วเอวหวานเออาเออาถอดเสื้อเออาถอดเสื้อ
คนที่หล่อที่สุดอยู่ข้างหลังค่ะ
นี่ไงพ่อเองไง ต้องบอกก่อนนะคะว่าบรรยากาศในกองสนุกมากการถ่ายทำสนุกมาก แล้วก็เรื่องราวเนี่ยพี่จูดี้บอกเลยว่าถ้าหนังเรื่องนี้ไม่ได้ร้อยล้านเนี่ยพี่จูดี้กับมะม่วงเลิกแต่งหญิงตลอดชีวิตเลย
การันตีเลย
ได้แล้วได้แล้วเพราะว่าเคมีที่ออกในหนังเนี่ยทุกฉากทุกตอนที่กำกับเนี่ยบรรจงบรรจงสร้างขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเคมีที่ใครก็ดูได้
ถูกต้อง
ไม่ใช่แฟนหมอลำก็ดูได้และยิ่งเป็นแฟนหมอลำที่รักหมอลำอยู่แล้วยิ่งดูสนุกมากยิ่งขึ้นครับ
ต้องค่ะแม่
มาเลยคนนี้รู้เลย
นี่เมาเอวเมาเอว
ยังไงพี่บอลเล่ามาซิเรื่องราวเป็นยังไง ฉากถอดเสื้อเป็นยังไงเล่ามาดิ
ใช่เขินที่สุดในชีวิตแล้ว
โอกาสจะเห็นเอลเอลเอลพี่บอสเอวหวานยังไงบ้างเออ
สมฉายาจะจะจะสมฉายาไหม
อ่าแน่นอนครับแน่นอน
เออ อ้าวแค่นี้
แค่นี้เลยครับมีหลายเอวเลยครับ
ใช่
หนัง
ในเรื่องรับเป็นใครอะไรยังไง
อ่าเป็นเพื่อนหยองนะครับใช่แบบว่า เป็นเพื่อนที่คอย support เพื่อนอยู่ห่างๆอีกทีนึง ผมก็ไม่รู้เขาเศร้าอะไร ผมไม่รู้เขาเศร้าอะไรเยอะแยะ
เออ
แต่ว่ามันก็ในหนังเนี่ยมันเป็นเหมือน
คือมันถ่ายด้วยความธรรมชาตินะครับ เพราะว่ามันเหมือนผมกับหยองก็เป็นแดนเซอร์ อาจจะแบบอาจจะคนละ way แต่ว่ามันคือชีวิตแดนเซอร์เหมือนกันที่ซ้อมเช้า เย็นไปงานหรือว่ามีแบบงาน fest ที่มันจัดใหญ่ ๆ มันก็จะมีฉากที่ว่าเราผ่านการซ้อมอะไรมาบ้าง มันต้องมีกระบวนการคิดอะไรบ้าง มันก็ทำให้เราได้เห็น process ตรงนั้นว่ามันก่อนที่มันจะมาเป็นแต่ละโชว์อะไรเงี้ยครับมันก็มีขั้นตอนของมันใช่
แต่อีกสองหนุ่มก็คือต้องอยู่ด้วยไหมฮะหรือว่า
ต้องอยู่ค่ะ ต้องอยู่ค่ะ ต้องต้องบอกก่อนนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเอ่อไอ้เต้าเอวหวานเนี่ยใช้ภาษาอีสานเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งเรื่อง แต่พี่ดีมไม่ใช่คนอีสานไงแต่คุณก็ไม่ใช่คนอีสานไงยังไงเออพี่ดีมยังไง
คือผมพูดอีสานไม่ได้เลยแล้วผมก็ฝึกแบบว่าฝึกฝึกเกือบทุกวันอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะพอได้อยู่มั้งครับคิดว่า
แต่เราต้องไปเอวหวานเขาใช่ไหมฮะ
อ่าไม่ไม่ครับ
ไม่ค่ะ เพราะว่าเขามีเจ้าของอยู่แล้วค่ะเออ
ยังไงคะอีกหนึ่งหนุ่มนะคะยังไง
คุณก็หน่อยลูก
เราค่ะ
ก็ของผมก็พูดเป็นภาษากลางนี่แหละครับเพราะว่าคือพูดแล้วก็พูดไม่ได้นี่แหละครับก็ไม่ใช่ spoil หรอกประมาณนั้นครับ
รู้ไหมว่าทำไมถึงพูดอีสานได้ดีอ่ะก็มีแฟนเป็นคนอีสาน
ใช่
เป็นคนอีสานบ่
เมนจ้า
นี่ถามเจ้าของพ่อพ่อเป็น
พ่อเอ
เพราะเอ๊ะ
ระเบียบวาทะศิลป์
ยังไงบ้างคะพ่อเอคะเรื่องนี้
ก็เรื่องนี้ก็ก็จะถ่ายทอดความรู้สึกแล้วก็ความเป็นไปเป็นมาของเต้าหยองตั้งแต่ที่แรก แต่ก็จะมาผสมกับอ่าพวกลูกๆที่มีใจใฝ่ฝันอยากเป็นแดนเซอร์ แล้วก่อนที่จะเป็นแดนเซอร์เราจะโดนคัดอะไรยังไงผ่านอะไรมาบ้างอย่างเงี้ย แล้วก็การที่จะเป็นแดนเซอร์แล้วเราจะต้องอาพัฒนาหรือต่อยอดไปยังไง เราก็จะได้มีครูครูคนนี้ที่จะนำวัฒนธรรมของตะวันตกเพื่อมาอ่าพัฒนาวงการหมอลำของเราให้มันเป็นคำว่าอ่าเขาเรียกอะไร
เอ่อร่วมสมัย
ร่วมสมัย
อ่า
ครับ
ออกไปว่าเราได้เห็นชีวิตวิถีเบื้องหลังของคนแบบหมอลำ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ได้เป็นมีวัฒนธรรมแบบเข้ามาสอดแทรกด้วยเป็นไงบ้างคะใน part
ก็มันก็จะเป็นแม้แต่พ่อเองมาทำเรื่องนี้มาเล่นเรื่องนี้ก็ก็ได้รับการคือต่อยอดก็ว่าได้ เพราะว่ามันมีมีมีฉากบางฉากที่เออเราสามารถเอาไปต่อยอดเอาไปพัฒนาวงเราได้เหมือนกันประมาณเนี้ย
อ่าฮะ
ครับ
แต่รับรองว่าในเรื่องนี้คือสีสันนี่คือสนุกสนาน
ครับก็เป็นที่มาที่ไปมันก็มีสาระไม่ใช่ว่าไม่มีสาระนะแต่เราก็จะมีทั้งดราม่ามีทั้งมีความสนุกสนานครบรสอยู่ในเรื่องเดียวกันนะครับ
จะได้เมาเอวพ่อไหมคะ จะได้เมาเอวพ่อไหม
ของพ่อมีไหมเนอะ
ฮะ
พ่อได้พ่อได้โชว์เอวไหม
มีอาจจะโชว์สองคนกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างครับ
แม่ต้องถามแม่ถามแม่ เอวพ่อเป็นไงคะแม่
เอวยังดีอยู่
เอวยัง
อ่า
แต่ยังมีนักแสดงท่านอื่น
มีครับติดงานได้
ก็ไม่ได้ไม่ได้มาทุกคนก็ไม่ได้มาครับก็มีหลายคนอยู่
พี่เฟสอริสราวงชาลีของแม่แบบดราม่าของเรา
แล้วฝั่งนู้น
เข้าฉาย
มาพี่โต๊ดครับ
พี่โต๊ด
ครับ
พี่โต๊ด
เออพี่โต๊ดเป็นอะไรเนี่ยเรื่องนี้
เล่นเป็นผู้หญิงครับ
ว้าวติดใจหรอ
อยู่ในแก๊งที่มันมะม่วงมา
เริ่มติดใจแล้วครับ แต่งบ่อยแต่งบ่อยขึ้นครับก็เลยเริ่มชอบแล้วครับ
แต่เราทันมุกเขาเหรอ
ครับผม
เออสามคนเลยนะ
ฮะ
โต๊ดเนี่ยตัวนำเลย
ผมว่า
ตัวนำรอเลยโต๊ดอ่ะ
ผมว่าผมเอาอยู่ครับผมเอาอยู่ครับ
เลย
เพราะว่าเล่นของพี่พจน์มาเยอะด้วยเล่นตลกตลกอะไรอย่างนี้เยอะแยะครับ แล้วก็พี่ๆก็ช่วยๆแบบว่าช่วยๆบอกด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยไปกันได้
ก่อนเรื่องนี้เขาว่าทำไว้ดีมากกับการแต่งหญิงเรื่องนี้จะขนาดไหน
เรื่องนี้จะออกแบบมากขึ้นกว่าเดิมครับจะออกแบบ
กางเกงแบบสั้น
ทุกคนจะกางเกงสั้น
คือทุกวันนี้
เด้งๆอะไร
กองอ่ะไม่ระวังเรื่องอะไรเลย ระวังเรื่องขลำพี่โต๊ดจะออกตลอดเวลา
ต้องรอชมครับผม
ค่ะอีกหนึ่งนะเราครับเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เอง
สนุกครับผมมันก็เหมือนเหมือนมันมันไม่ได้ปรับตัวอะไรมากมายครับเพราะว่าเหมือนผมกับน้องก็อยู่ด้วยกันอยู่แล้วประจำอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนในบทนี้ก็จะเป็นแบบว่าผมผมจะไม่ค่อยชอบน้องเท่าไหร่เหมือนเหมือนมองน้องว่าเป็นเด็กเส้นอะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อเรียกว่าเป็นศัตรูในวง
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปดูกันว่า
ต้องไปดูเนาะ
ต้องไปดูครับ ต้องไปดูครับว่าจะร้ายขนาดไหน
ฉายฉายวันที่ สิบเก้า มีนาคม
ตัดเลยตัดเลยครับพี่พศฝากหน่อยว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะได้ดูเมื่อไหร่
ตัดตัวออกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัด wrap up จบเลย
ภาพยนตร์เรื่องอ้ายต้าว เอวหวานนะครับเข้าฉายในโรงภาพยนตร์วันที่ สิบเก้า มีนาคมนะฮะทุกโรงภาพยนตร์ทั่วประเทศนะฮะรับรองว่าสนุกแน่นอนนะถึงไม่พูดภาษาถึงพูดภาษาอีสานเราก็มีซับไตเติลให้อ่านกัน สนุกแน่นอนรับประกันได้ว่าเป็นหนังที่แบบเล่าเรื่องชีวิตของแดนเซอร์นะมีดราม่ามีสนุกสนานนะครับเพราะมีความหวังเพราะในหนังเรื่องนี้เราเล่าเราเล่าเห็นแล้วว่าทุกคนมีความหวังแล้วก็ต้องไปถึงความฝันของเราให้ให้ได้นะครับก็อย่าลืมฝากด้วย สิบเก้า มีนาคมนี้นะครับ ทุกโรงภาพยนตร์ในทั่วประเทศครับผมไอ้เต้า
ฝากฝากเป็นภาคอีสาน
ไปใครแล้ว
อ้าว